เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ โค้ชหุยนะคะ Rattana Thanasarakij ค่ะ วันนี้นะคะหุยนะคะไลฟ์สดมาจากโครงการนะคะพระตำหนักดอยตุงนะคะ นี่เป็นสวนแม่ฟ้าหลวงเนาะอยู่ในบริเวณของพระตำหนักดอยตุงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่หลายๆท่านก็ได้ว่ากลับไปหลังเรียกว่าอะไรนะหยุดชดเชยสงกรานต์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ในสถานที่นี้ก็ยังงดงามเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าผู้คนน้อยลงมากเลยนะคะ ตอนนี้คุณสามีและก็คุณลูกๆนะคะ ไปห้อยโหนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขุยก็ได้โอกาสนะคะมาทำ Facebook Live นะคะ บนสถานที่ที่สวยงามแห่งนี้นะคะ แล้วก็เป็นสถานที่สำคัญของประเทศไทย สวัสดีค่ะขุยอยู่ที่ พระตำหนักดอยตุงนะคะ แล้วก็สถานที่นี้เป็นที่สำคัญของประเทศไทยขุยก็ได้รับเกียรติขุยขอบคุณสวรรค์นะคะ ที่ทำให้หุยได้มีโอกาสมาไลฟ์นะคะ ในสถานที่งดงามแห่งนี้นะคะ เพื่อเป็นเรียกว่าเป็นอะไรอะเป็นความทรงจำที่ดีของหุยด้วยนะคะ วันนี้นะคะหุยตั้งใจว่าหุยจะมาแบ่งปันนะคะหุยจะมาแบ่งปัน เรื่องของสิ่งที่หุยเรียนกับ Brian Tracy นะคะหุยว่ามันเป็นเรื่องราวที่คู่ควรนะคะกับสถานที่แห่งนี้นะคะหุยได้เรียนกับ Brian Tracy เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ วันอาทิตย์ที่ผ่านมา Brian Tracy เนี่ยโค้ชได้ว่าได้ทำการโค้ชเนี่ยเป็นเวลา4วันนะคะ4ครั้งนะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะไอ้ครั้งนี้หุยเรียนเป็นครั้งที่2นะคะ Brian Tracy พูดถึงนิสัยนะคะ หรือว่าการสร้างความสำเร็จในชีวิตนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Brian Tracy นะคะหุยขอพูดถึง Brian Tracy ปัจจุบัน Brian Tracy เนี่ย เขา70 กว่าแล้ว แล้วก็อายุมากแล้วนะคะ Brian Tracy เป็นตำนานนะคะ เป็นกูรูในตำนานเนี่ยที่เป็นกูรูที่มีความมุ่งมั่นนะคะ ค้นหานะคะว่าคนเรามนุษย์เราเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จได้ยังไงนะคะ เขาใช้เวลาในการศึกษานะคะ สูตรลับนะคะ ศึกษาเรื่องราวนะคะทำ research อ่านหนังสือค้นคว้าเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ มากมายแล้วเขาก็ได้ทำการเขียนหนังสือนะคะว่าอ๋อคนประสบความสำเร็จเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรนะคะ แล้วเสร็จแล้ว Brian Tracy เนี่ยก็ได้ออกเดินทางรอบโลกนะคะ เขียนหนังสือด้วยเป็นโค้ชด้วยนะคะ ที่จะสอนเรื่องความสำเร็จให้กับผู้คนนะคะ ปัจจุบัน Brian Tracy อายุ 70 กว่าร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงมากนักนะ แต่ว่าเขาบอกเขาแล้วแต่ว่าเขามีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มหาศาล คุณชนะนะคะ แห่ง Ultimate Success เนี่ยเคยถามกับ Brian Tracy ว่าแล้วคุณยังต้องการอะไรอีกแล้วว่าชีวิตของคุณประสบความสำเร็จสูงมากแล้ว แล้วก็เป็นคนที่สุขภาพเรียกว่า ไม่จำเป็นต้องสอนแล้วเขาบอกว่า สิ่งภาพสุดท้ายที่เขาเห็นตัวเองนั้นก็คือว่าภาพที่เขาเนี่ยนะคะได้เสียชีวิตบนเวทีเลยหรือว่าเขาสอนจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตนะคะเขาบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ใช่เป็นบอกว่าความมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว แต่ว่าเขาคิดว่าเขาจะสามารถสอนผู้คนนะคะให้ประสบความสำเร็จได้ให้มากที่สุดเท่าไหร่นะคะแล้วเขาก็ถ่ายทอดถ่ายทอดถ่ายทอดนะคะแล้วจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะก็มีโอกาสมาถ่ายทอดให้กับพวกเรานะคะทางซูมนะคะ4 สัปดาห์นะคะวันทุกวันอาทิตย์นะเขาพูด1 ชั่วโมงแล้วรีทำการบ้านมีอะไร หุยเป็นแฟนคลับ Brian Tracy มานานมากๆแล้วนะคะเป็น10 ปี แล้วก็ตอนที่มี YouTube หุยดู YouTube ของ Brian Tracy ทุกอันตั้งแต่สมัยเขาหนุ่มๆจนถึงตอนนี้นะคะหุยเป็นคนที่มี passion มีเรียกว่ามีเป้าแบบเรียกว่ามีความหลงใหลในเรื่องความสำเร็จเช่นกันนะคะหุยชอบเรียนรู้ว่าคนเราประสบความสำเร็จเพราะอะไรไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไร และตัวหุยเองก็หุยก็เอามาลองใช้กับตัวเองว่าเออจริงว่าจริงว่าอะไรนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ คลิปนี้นะคะหุยจะมาเล่านะคะสิ่งที่ Brian Tracy เนี่ยได้เล่าเอาไว้นะคะถึงการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างรวดเร็วนะคะ สร้าง รายได้นะคะ10 เท่านะคะในเวลาอันสั้นเนี่ยในเวลาอันสั้นอาจจะภายในปีหนึ่งหรือ2 ปีหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณสนใจไหม ถ้าสนใจฟังนะคะ Brian Tracy บอกว่าสูตรลับของความสำเร็จนะคะ มีอยู่ 7 ข้อนะมีอยู่ 7 ข้อเท่านั้นง่ายๆนะสิ่งแรกเลยนะคะ คือคุณจะต้องเขียนเป้าหมายทุกทุกเช้าเนาะคือคราวที่แล้วนะคะ Brian Tracy ได้บอกแล้วว่าเฮ้ยคุณต้องการจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะต้องเขียนเป้าหมายของคุณออกมา คุณต้องแบบมีวิธีการหุยจำได้ว่าหุยเคยแชร์แล้วนะ เดี๋ยวไว้ใครสนใจก็ไปย้อนหลังหรือไม่เดี๋ยว คุยหาให้หุยพูดไปแล้วรอบแล้ว รอบนี้เขาบอกว่าพอคุณเขียนเป้าหมายพอคุณมีเป้าหมาย คุณรู้แล้วว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรนะ ให้คุณเขียนเป้าหมายของคุณออกมาทุกๆเช้านะคนก็ว่าเฮ้ยประสาทเลยให้เขียนเป้าหมายทุกเช้า Brian Tracy บอกว่า มันมีเคล็ดลับอยู่นะคะ คือการที่คุณเอาปากกานะแล้วก็มีกระดาษนะ คุณเขียนเป้าหมายของคุณทุกเช้า ทุกเช้า ทุกเช้า สวัสดีค่ะ คุณชิสา สวัสดีค่ะ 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 ก็หุยจะบอกว่าพอคุณเขียนเป้าหมายทุกเช้า ทุกเช้าเนี่ยทำให้เขาบอกว่าจิตของเราเนี่ยมันแบ่งออกเป็น3ส่วน จิตเราแบ่งกี่ส่วนนะ3ส่วนนะ อันแรกคือ จิตสำนึก จิตสำนึกคือเรามีสมองเราจำจดจำอะไรได้ เราเรียนรู้อะไรจดจำได้นั่นคือจิตธรรมดา แล้วก็จิตใต้สำนึกนะคะ แล้วก็มีจิตอีกอันหนึ่งคือจิตดวงจิตที่ดั้งเดิมเนี่ย ถ้าสมมติว่า คุณ บันทึกอะไรสมมติว่าคุณเขียนอะไรคุณจดลงไปนะคะ จิตอันนี้จะเข้าไปอยู่ใน super subconscious mind ของเรานะคะก็คือจิตที่ยิ่งใหญ่ของเราข้างในเนี่ยนะคะจิตยิ่งใหญ่ของเราเนี่ยมีประมาณเป็นถ้า 100% ของเราเนี่ยจิตดวงเนี่ยมันประมาณ 95% จะดึงดูดสิ่งที่แบบเป็นโอกาสต่างๆสมมติว่าคุณเขียนว่าคุณมีเป้าหมายสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้คุณเขียนลงไปนะคะอันเนี้ยจิตข้างในจะรับรู้อ๋อเธอต้องการสิ่งนี้เขาจะดูดโอกาสดูดผู้คนที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของคุณดูดสิ่งต่างๆมาให้คุณและคุณก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นคุณมีเป้าหมายอะไรคุณต้องเขียนเป้าหมายของคุณทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้านี่คือเคล็ดลับข้อแรกของ Brian Tracy นะคะอันที่สองเนี่ยพอคุณเขียนนะคะเขาบอกว่า มีรายละเอียดอยู่นะคะว่าพอคุณเขียนนะคะให้คุณใช้ปากกาเขียนแล้วก็เขียนเป้าหมายแน่นะคะคุณเขียนกี่ข้อประมาณ 7-10 ข้อที่คุณเขียนเอาไว้เราคราวที่แล้วมีพูดถึงการตั้งเป้าหมายแล้วนะจริงๆหุยก็มีคลิปอยู่นะคะอันที่สองพอคุณเขียนเสร็จเนี่ยคุณก็บอกว่าคุณก็ปักวันไว้เลยเวลาเขียนเนี่ยคุณต้องเขียนเป็นประโยคปัจจุบันแล้วก็เป็นประโยคบวกด้วยอย่างเช่นสมมติว่าคุณบอกว่า สมมติคุณเป็นหนี้อยู่5 ล้านสมมติคุณเป็นหนี้อยู่5 ล้านคุณอย่าบอกว่าฉันต้องการปลดฉันปลดหนี้5 ล้านได้ไม่คุณไม่พูดคำว่าหนี้เพราะว่าหนี้เป็นคำลบเดี๋ยวเขาเพชรจักรวาลจะเข้าใจผิดส่งหนี้มันหนักกว่าเดิมเข้าใจปะคุณต้องบอกว่า ฉันมีเงิน10 ล้านในวันที่เท่านี้พี่เข้าใจว่าคุณต้องปักธงว่าคุณต้องมีวันที่วันเดือนปีให้ครบแล้วก็เป็นบวกสมมติว่าคุณมีหนี้อยู่5 ล้านคุณบอกว่า ฉันมีเงิน10 ล้านนะในวันที่ตุ๊ดตุ๊ดปีตุ๊ดตุ๊ดเข้าใจไหมมันจะบันทึกลงไปนะแล้วคุณจดแบบนี้ทุกวันนะทุกวันทุกวันนะอันที่สองนะ คุณอ่ะพอแล้วเสร็จแล้วคุณก็เขียนว่าในวันเนี้ยคุณจะทำอะไรเพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายนี้ สมมติว่าเป็นเป้าหมายของคุณคือคุณมีเงินเท่านี้ วันนี้ฉันจะทำอะไรเพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายนี้หนึ่งอย่าง เพราะว่าอ๋อวันนี้ฉันจะโทรหาลูกค้าวันนี้ฉันจะปิดลูกค้าให้ได้ฉันจะหาข้อมูลเรื่องลูกค้าหรืออะไรอะไรก็ได้ที่เป็นเป้าหมายเป็นสิ่งที่คุณต้องทำหนึ่งอย่างสิ่งที่สำคัญหนึ่งอย่างสวัสดีค่ะเก๋หนึ่งอย่างที่คุณจะทำเป้าหมายให้สำเร็จโอเคไหมนี่คือข้อหนึ่งข้อหนึ่งมีรายละเอียดนะข้อสองคือคุณจะต้องวางแผนทุกวันนะว่าวันนี้คุณจะทำอะไรนะเพราะว่าอย่างBrian Tracy แนะนำว่าก่อนจะนอนเนี่ยนะคะคือท่านจะก่อนนอนเนี่ยนะคะท่านจะเขียนออกมาว่าพรุ่งนี้ท่านมีเป้าหมายอะไรและท่านจะทำอะไรบ้างท่านก็ list ออกมา list มาเสร็จเนี่ยนะคะให้วงกลมนะคะสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่ต้องทำ คือว่าในการกระทำที่คุณทำในแต่ละวันนะคุณดูดีๆนะอาจจะมีการกระทำแค่ 1-2 อย่างเท่านั้นที่พาคุณไปสู่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ทำงานเล็กๆแค่นี้นะคะแต่พาคุณไปถึงเป้าหมายถึง 80% คุณต้องดูไอ้สิ่งที่คุณเขียนว่าคุณต้องทำอ่ะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวต้องไปตามลูกน้องคนนี้ตรวจงานลูกน้องคนนี้ว่ามันทำผิดไหมแล้วก็ตรวจงานคนนั้นแล้วก็ไปจุกจิกไปด่าผัวดูว่าลูกทำการบ้านแบบไม่ใช่คุณต้องดูว่าคุณต้องทำอะไรนะ คุณสามีกับคุณลูกมาแล้วไปเอากล้องถ่ายรูป อันที่3เนี่ยคุณต้องตั้งเป้าหมายทุกวันเสร็จแล้วก็พอรุ่งเช้าเนี่ยคุณตื่นมาปุ๊บนะคุณลงมือทำเลยนะแล้วก็คุณต้องโฟกัสหนึ่งสิ่งนะคะคุณต้องโฟกัสหนึ่งสิ่งในแต่ละวันนะคะหลายๆคนแม่งต้องทำทุกอย่างครอบจักรวาลเลยไอ้นี่ก็ต้องทำไอ้นี่ก็ต้องทำไม่โฟกัสสักอย่างนึงไอ้นี่ก็เละไอ้นั้นก็ไม่ดีไอ้นั้นก็ไม่ได้เหมือนกับคุณถือของเยอะแยะไอ้นี่ก็ต้องถือเฮ้ยลูกน้องทำไม่ได้แล้วเว้ยเอากูถือมาเอ้ยอันนี้ไม่ได้อีกเอาไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่คุณถือเยอะแยะเลยแล้วคุณก็ ถือไม่ได้ถือไม่ได้เสร็จแล้วคุณก็วิ่งวิ่งวิ่งของคุณก็ตกหล่นหมดนะเหมือนกับคุณไม่โฟกัสเลย คุณทำของเสีย แต่ถ้าคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องทำนี่คือเป้าหมายนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณเป้าหมายคุณโฟกัสในสิ่งนี้นะคะแล้วคุณมุ่งมั่นในการทำคุณก็จะถึงความสำเร็จนะคะแทนที่คุณทำอะไรหลายหลายอย่างแต่คุณทำไม่สำเร็จสักอย่างนึงจริงป่ะนะคะนี่ก็คือเคล็ดลับอีกอันหนึ่งที่Brian Tracyบอกนะคะต่อไปนะคะก็คือสิ่งข้อ4นะคะคือการเรียนรู้ทุกวันนะคะการที่พวกคุณดู Facebook Live ของหุยหรือว่าเพื่อนๆของหุยนะได้ฟังคลิปเสียงของหุยหรืออะไรต่างๆหรือไม่ต้องฟังเสียงหุยก็ได้รำคาญเอนี่นะคะไปดูคนอื่นไปดูโรมี่ไปดูใครมีวิงตันไปดูวิงตันใครมีใครที่มันคุณเอาคนที่เขาเก่งกว่าคุณน่ะแล้วเขาประสบความสำเร็จชัวร์ๆอย่าไปเอาดูคนพวกตัวปลอมนะมันเสียดายของคุณเรียนรู้ทุกวันอ่านหรือว่าอ่านหนังสือหนึ่งเล่มอ่านหนังสือขายดีนะคะอ่านหนังสือเรียนรู้สิ่งที่เป็นเป้าหมายของคุณเป้าหมายของคุณคือการขายคุณไปเรียนไปศึกษาเรื่องการขายเป้าหมายของคุณคือรายได้คุณไปศึกษาเรื่องการบริหารเงินบริหารรายได้อะไรคือเป้าหมายไปเรียนรู้สิ่งนั้น นะคะเรียนรู้ทุกวันวันละ 1-2 โมงนะคะ2 ชั่วโมงเรียนรู้ธุรกิจของคุณสิ่งที่ทำให้คุณเป้าหมายอันที่5คือดูแลสุขภาพตัวเองทุกวันนะคะดูแลการดื่มน้ำการออกกำลังกายอะไรต่างๆนะคะBrian Tracyบอกว่าต้องออกกำลังกายนะคะให้ได้วันละ200นาทีแต่ว่าสมมติคุณเริ่มต้นก็อาจจะวันละ10นาทีก่อน15นาที20นาทีสร้างไปเรื่อยๆนะคะกินอาหารให้เพียงพอแบบให้เหมาะสม ดูแลเรื่องสุขภาพนะคะนอนให้เพียงพอนะคะเป็นต้นการนั่งสมาธินอนเช้าตื่นเช้านะคะเป็นสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือการลงมือทำอย่างยิ่งยวดนะคะBrian Tracyบอกว่าตั้งแต่เขาเรียนรู้มาศึกษามาไม่มีคนที่ประสบความสำเร็จคนไหนที่ไม่ทำงานหนักนะคะเขาทำงานตื่นมาทำงานตื่นมาออกกำลังกายทำ ritual routine เสร็จ ตื่นมาลงมือทำงานไม่เมาส์มอยซอยเก้าไปเมาส์คนนั้นตายแล้วสอนรามกับติ๊กตายแล้วนะคะตายแล้วอีธัญญากับยายอิงอิงนะคะตบกันอะไรแบบนี้นะคะเขาไม่เสียเวลากับเรื่องพวกนั้นนะคะเขาเอาเวลาของเขาเนี่ยไปลงมือทำงานนะคะเขาทำงานเช้ากว่าคนอื่น1ชั่วโมงเขาทำงานเลิกหลังคนอื่น1ชั่วโมงตลอดระยะเวลาทำงานเขาตั้งใจทำงานอย่างยิ่งยวดนะคะแล้วก็ศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเองที่เป็นทักษะที่สร้างรายได้เป็นทักษะที่สิ่งที่เป็นเป้าหมายของเขานะคะแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จนะคะอย่าคิดแต่ว่าฉันไปเช้านะแล้วฉันก็กลับดึกนะแต่วันๆคุณเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระหรือเรื่องงานที่ไม่ใช่เป้าหมายของคุณเป็นงานของลูกน้องแต่เสือกเอางานของลูกน้องมาทำอะไรแบบนี้นะคะก็ไม่ work นะคะ ต่อไปนะคะก็คือเรื่องของ โอกาสเนี่ยนะคะมันจะมานะคะเมื่อโอกาสมาเนี่ยคุณต้องคว้าทันทีแต่ประเด็นคือ คนส่วนใหญ่ก็โอกาสมาอยากคว้าเหมือนกันแต่ไม่มีความสามารถที่จะคว้าเพราะระหว่างที่โอกาสไม่มามันไม่มาเดี๋ยวรอโควิดหายก่อนเดี๋ยวรอโควิดหายก่อนแล้วค่อยรู้ว่าต้องทำอะไรโควิดหายไปแล้วโอกาสมาแล้วแต่ทักษะไม่มีความสามารถไม่มีตอนเรียนตอนที่จะเรียนก็ไม่เอาอะเดี๋ยวเรียนไปก็เรียนก็ไม่พัฒนาตัวเองนะคะไม่พัฒนาทักษะตัวเองโอกาสมาเอาชิบหายไม้มาแล้วขวานไม่คม คุณจะเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหุยจะบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทุกคนทุกคนมีความสำเร็จเท่ากันแต่ว่าโอกาสมาเนี่ย คนเราต้องใช้เวลานะคะ 60-70% ในการรับขวานก็คือคุณต้องฝึกซ้อมคุณต้องเรียนรู้ฝึกซ้อมเรียนรู้ฝึกซ้อมเรียนรู้ลงมือทำลงมือทำเมื่อเจอโอกาสมาคุณฟันฉับเลยคุณประสบความสำเร็จทันทีง่ายดายแต่ถ้าตอนที่ โอกาสยังไม่มาคุณก็นั่งรอชิวๆเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสมาเอาชิบหายขวานไม่คมความสามารถไม่มีโอกาสไปแล้วฝึกมาโอกาสมาแล้วค่อยฝึกไม่ทันแล้วนะคะมคปดนะคะหมาคาบไปแดกเรียบร้อยนะคะโอเค
ช้างหันหน้ามา
ลูกๆและสามีก็มารอแล้วนะคะเดี๋ยวจะกลับไปโรงแรมนะคะโรงแรมอแบนแดนมากนะคะมีความสุขสุดๆนะคะใครสนใจไปดูใน
ช้าง ช้าง หันหน้ามาเออนั่นแหละ
Facebook นะคะก็ เรียกว่าให้รางวัลตัวเองนะทำงานหนักนะคะพอถึงเวลาพักผ่อนนะคะก็ต้อง ขอบคุณตัวเองที่ทำงานหนักขอบคุณครอบครัวนะที่ทำให้เรามีทำงานเรียกว่าให้โอกาสเราทำงานให้กับผู้คนนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะน้องๆที่อยู่ในทีมทุกคนเลยสู้กับพี่หุยมากนะคะโดนพี่หุยทั้งตีทั้งเฆี่ยนนะทุกอย่างนะขอบคุณที่ให้อภัยกันนะแล้วก็ จะกลับไปปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มที่นะคะสร้างความเรียกว่าให้ทุกคนไปถึงเป้าหมายให้ดีที่สุดนะคะขอบคุณมากนะคะวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานเย้ นะคะไม่คิดเหมือนกันว่าจะอยู่กันยืดยาวกันขนาดนี้นะสามีเป็นคนอดทนมากลูกๆอดทนมากก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเก๋ที่ช่วย แชร์เรียกว่าอะไรนะช่วยสรุปให้เพื่อนๆนะก็ขอบคุณทุกคนให้กำลังใจกับทุกๆคนสวัสดีค่ะเย้